เทพเจ้าของกรีกมีต้นกำเนิดมาจากไหน สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะเคยติดตามพวกเรื่องราวเทพปกรณัม mythology ของกรีกกับโรมันมาพอสมควรใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆ เรื่องพวกนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของหลาย ๆ เรื่องบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังละครนิยายอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยชื่อต่างๆ มันก็ปรากฏในความทรงจำเรามามากมาย แต่ด้วยความที่ mythology เนี่ยไม่ใช่หลักสูตรบังคับของประเทศไทยนะคะ ดังนั้นพวกเราเนี่ยก็จะรู้สึกแค่ว่าเฮ้ยชื่อนี้มันคุ้นๆ เรารู้บ้างเล็กๆน้อยๆอาซุสเป็นเทพแห่งสายฟ้าเอาแล้วเคออสคือใครโครนอสคือใครอะไรอย่างนี้นะคะ พอปรากฏขึ้นมาในหนังในละครเนี่ยเราก็จะรู้เฉพาะเรื่องที่เขานำเสนอมาใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าแบบเขาดัดแปลงมาจากอะไรอะไรยังไง เช่นเดียวกับทุกคนเลยค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยวิวแค่เคยมีโอกาสเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับ mythology ของกรีกโรมันเนี่ยพูดถึงวีรบุรุษแค่ประมาณ 3-4 คนเท่านั้นแหละค่ะไม่ได้มีโอกาสเรียนจริงๆจังๆนะคะ ดังนั้นพอมาดูหนังดูละครอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้เข้าใจทั้งหมดอะจริงๆเราก็เป็นคนที่สนใจพวกตำนานนิทานอะไรต่างๆ ถ้าเราได้รู้เรื่องพวกนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้เราเข้าใจอะไรต่างๆได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ไปดูหนังดูละคร หรือเวลาที่ไปเที่ยวนะคะ พวกตามยุโรปตามวิหารตามศิลปะต่างๆเนี่ยนะคะ ดังนั้นค่ะวิวก็เลยไปหาอ่านเพิ่มเติมมานะคะ และก็รู้สึกว่าไหนๆก็อ่านแล้วเอามาแบ่งปันให้ทุกคนฟังดีกว่าค่ะ ซึ่งบังเอิญว่าเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปเนี้ยมันฟิตกับเรื่องราวดราม่าระดับเทพของเราพอดีเลยค่ะ ดราม่าระดับเทพในวันนี้ก็เลยเป็นตอนกำเนิดเทพนี่แหละค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเหล่าเทพแห่งภูเขาโอลิมปัสที่เราคุ้นเคยชื่อกันดีเนี่ยเขามีต้นกำเนิดมาจากไหน และต้นกำเนิดของเขาเนี่ยจะดราม่าระดับไหนนะคะ บอกเลยว่าดราม่ามากแซ่บมากนะคะทุกคน ถ้าพร้อมจะฟังกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางค่ะ เพราะว่าแต่ละช่องทางเนื้อหาไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดราม่าระดับเทพตอนอื่นๆนะคะ ไม่ใช่แค่เทพกรีกโรมันนะคะ แต่รวมไปถึงเทพของฮินดู เทพญี่ปุ่น เทพจีน เทพอะไรต่างๆ มากมายเนี่ยนะคะ ก็สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะวิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะคะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องราวตำนานนิทานของกรีกและของโรมันเนี่ยมันจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆค่ะ แต่ว่าก็อาจจะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกันมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปบ้างนะคะ ดังนั้นถ้าใครจะเอาไปสอบจะเอาไปเรียนอะไรต่างๆ เช็คดีๆก่อนนะคะว่าที่เราเรียนเนี่ยมันเป็นกรีกหรือมันเป็นโรมันชื่อนี้ตรงหรือเปล่าอะไรตรงหรือเปล่า รวมไปถึงเหมือนที่วิวพูดทุกครั้งเวลาที่เล่าเป็นนิทานเลยค่ะว่าเรื่องพวกนี้บางทีเป็นเรื่องที่เล่าปากต่อปากนะคะ ดังนั้นมีหลากหลายเวอร์ชันบางเวอร์ชันจะเล่าไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเกิดจากการบันทึกที่ช่วงเวลาที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าสมมติว่าใครอยากรู้ว่าเวอร์ชันที่วิวเอามาเล่าเนี่ยมาจากไหนนะคะ อ้างอิงอยู่ด้านล่างค่ะ สามารถไปหาอ่านกันได้นะคะ โอเค นอกเรื่องไปไกลเราเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ เรื่องราวกำเนิดของเทพกรีกทั้งหลายเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะไปหาดูเนี่ยต้องไปหาที่หนังสือเล่มนึงค่ะ หนังสือเล่มนั้นนะคะ เป็นหนังสือที่เขียนโดยกวีกรีกโบราณค่ะ ตัวหนังสือเนี่ยชื่อว่าทีโอกอนีนะคะ ส่วนคนที่เขียนนะคะ เป็นกวีกรีกโบราณชื่อว่าเฮซิโอดค่ะ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็บรรยายจุดเริ่มต้นของโลกขึ้นมานะคะ การจะเล่ากำเนิดเทพต้องเล่าจากกำเนิดโลกก่อนค่ะ แรกเริ่มเดิมทีของโลกเราเนี่ยนะคะมันเป็นความเวิ้งว้างว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยค่ะสิ่งแรกที่อุบัติขึ้นมาก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า chaos ค่ะchaos ที่ปัจจุบันแปลว่าความวุ่นวายอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแต่ในภาษากรีกโบราณเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าความวุ่นวายความโกลาหลอะไรอย่างนี้นะมันหมายถึงความเวิ้งว้างแล้วก็รอยแยกนั่นเองค่ะหลังจากที่ chaos เกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะสิ่งถัดไปที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือไกอานั่นเองถามว่าไกอาคืออะไรนะคะไกอาเรียกง่ายๆภาษาอังกฤษก็คือ Mother Earth นั่นเองหรือว่าโลกของเราเนี่ยแหละค่ะเราจะเห็นเวลาที่เราดูหนังดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยบางตัวละครจะชื่อว่าไกอาที่เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดทุกสิ่งอย่างอะอย่างใครทันกัปตันแพลเน็ต
Captain Planet, he's our hero.
การ์ตูนเก่ามากจะเห็นว่าผู้หญิงที่เป็นคนแบบว่าควบคุมทุกอย่างเขาจะชื่อไกอานะคะประมาณนั้นเลยนะการ์ตูนเก่ามากทุกคนบอกอายุเลยดังนั้นช่างมันค่ะสิ่งถัดไปจากไกอาที่เกิดขึ้นนะคะก็คือทาทารุสหรือว่าคุกจักรวาลนั่นเองหรือบางคนเขาก็แปลว่าแบบก้นบึ้งนะคะคืออะไรก็ตามที่มันอยู่ลึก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 ลงไปค่ะ Chaos ไกอาทาทารุสและสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้นนะคะก็คืออีรอสถ้าใครรู้จักชื่อนี้ดีนะคะจะรู้ว่านี่คือชื่อกรีกของคิวปิดนั่นเองอีรอสหมายถึงความรักใคร่ค่ะทั้ง4อย่างนี้นะคะเราถือว่าเป็นสสารต้นกำเนิดค่ะคือทุกสิ่งในโลกนี้เกิดจาก4อย่างนี้ด้วยกันเขาบอกว่า4อย่างนี้ผสมรวมกันอันไหนเยอะบ้างน้อยบ้างเนี่ยแต่ว่าทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ยต้องเกิดจากการผสมรวมกันของอะไรสักอย่างใน4อย่างนี้แหละก็ถือว่าเป็นสสารต้นกำเนิดนะอย่างไรก็ดีค่ะวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่กำเนิดของเทพใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องไปโฟกัสที่ไกอาค่ะในฐานะเทพองค์แรกนะคะไกอานี่เป็นเหมือน Mother Earth ใช่ไหมซึ่งถ้าจะอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วจะผลิตลูกหลานอะไรต่อไปยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นค่ะไกอาก็เลยสร้างลูกคนแรกของตัวเองขึ้นมานะคะโดยการแบบว่าสร้างขึ้นมาเลยแบบอุบัติขึ้นมาฟริ้งขึ้นมาเลยประมาณนี้นะชื่อว่าอูเรนอสหรือบางคนก็เรียกว่ายูเรนัสนั่นเองค่ะเวลาออกเสียงภาษากรีกบางทีมันก็จะแบบมี variation นิดนึงนะบางคนอาจจะออกเสียงไม่ตรงกับวิวก็ไม่ได้ถือว่าอันไหนผิดอันไหนถูกกว่ากันนะคะอูเรนอสหรือว่าอูรานัสหรือยูเรนัสเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นมาเป็นลูกชายคนแรกของไกอาค่ะซึ่งพอเกิดขึ้นมาแล้วถามว่าอูเรนอสเนี่ยคือใครเขาคือท้องฟ้าค่ะท้องฟ้ามีหน้าที่อะไรไกอาคือโลกใช่ไหมท้องฟ้าคือสิ่งที่ปกคลุมอยู่ทั้งหมดของโลกค่ะดังนั้นอูเรนอสเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ลูกของไกอานะคะแต่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็นสามีของไกอาด้วยค่ะและที่สำคัญเป็นสามีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเป็นสามีที่กดขี่ข่มเหงภรรยาค่ะคือมีความขี้อิจฉาสูงมากบังคับไกอาทุกสิ่งอย่างประมาณว่าถ้าฉันอยากได้ตอนนี้ฉันต้องได้อะไรอย่างนี้นะและที่สำคัญกลัวมากๆว่าจะมีใครมาแย่งความรักของไกอาไปจากตัวเองดังนั้นพอไกอากับอูเรนอสมีลูกเนี่ยนะคะอูเรนอสก็เลยเอาลูกเนี่ยไปซ่อนไว้ตามรอยแตกต่างๆของโลกค่ะเพื่อที่ลูกพวกนี้จะได้ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับชีวิตโลกอะไรต่างๆเลยนะคะ ซึ่งถามว่ารอยแตกของโลกมันอยู่ในไหน มันก็อยู่ในตัวของไกอาเองนั่นแหละค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าบังคับให้ลูกเนี่ยย้อนกลับไปในตัวของแม่ใหม่อีกรอบนึงนะ ซึ่งลูกๆของอูเรนอสกับไกอาเนี่ยก็มีมากมายเลยค่ะ ไล่ตั้งแต่ลูกกลุ่มแรกนะคะ ได้แก่ไททันทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งก็ช่างมันเถอะค่ะ มีชื่อมากมาย เดี๋ยวจะสับสนไปมากกว่านี้ แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยจำไททันคนสุดท้ายไว้นะคะ เป็นไททันที่สำคัญที่สุด ไททันคนนั้นชื่อว่าโครนอสค่ะ หลายคนน่าจะพอเคยได้ยินชื่อโครนอสมาบ้างนะ หลังจากที่ไททัน 12 ตัวเกิดขึ้นมาแล้วโดนเอาไปยัดไว้ตามรอยแตกของโลกต่างๆ แล้วเนี่ยนะคะ เซตถัดไปที่เกิดขึ้นมาก็คือไซคลอปนั่นเองหลายคนน่าจะจำไซคลอปกันได้ไซคลอปคือยักษ์ตัวใหญ่ๆ ที่มีตาเดียวอยู่กลางหน้าผากนั่นแหละค่ะไซคลอปทั้งหมด 3 ตัวก็เป็นลูกของไกอากับอูรานอสเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ทั้งคู่ก็ยังมีลูกอีกต่างๆ มากมายค่ะ ซึ่งช่างมันไม่ได้สำคัญกับเราตรงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากที่ลูกเกิดมามากมายแล้วอูรานอสเนี่ยก็เอาลูกยัดกลับเข้าไปในตัวไกอายัดกลับเข้าไปยัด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 บังคับนู่นบังคับนี่ในที่สุดนะคะ ไกอาก็รู้สึกว่าฉันทนไม่ได้แล้วจ้า ฉันจะไม่ทนอีกแล้วประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนเป็นฉันและเธอที่เท่าเทียมกันเข้าใจไหม
เปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกัน
ประวัติศาสตร์ในวันนี้แตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะต้องทันสมัยเข้าใจไหมทุกคนมาให้ผู้หญิงโดนกดขี่ข่มเหงแบบนี้ไกอาทนไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะไกอาก็เลยแอบไปสร้างเคียววิเศษขึ้นมาอันนึงค่ะ เป็นเคียวที่ทำจากแร่พิเศษชนิดหนึ่งชื่อว่าประมาณ adamant อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสสารที่แข็งแกร่งมากนะคะ เป็น unbreakable เลยคือเป็นเคียวที่แข็งแรงมากๆๆๆๆและไกอานะคะก็แอบเอาเคียวอันเนี้ยไปให้ลูกของตัวเองก็คือไททันคนเล็กสุด หรือว่าโครนอสนั่นเองนะคะ บอกว่าโครนอสเอาเคียวนี่ไปแล้วมาช่วยแม่ซะดีๆนะคะ ดังนั้นนะคะโครนอสก็ถือเคียวนี้ไว้กับตัวค่ะ แล้วก็รอเวลาว่าแบบเวลาไหนคือเวลาที่เหมาะที่สุด ปรากฏว่าแน่นอนนะคะ ไกอากับอูเรนอสนอกจากจะเป็นแม่ลูกกันก็ยังเป็นสามีภรรยากันด้วยใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีเวลาที่แบบกุกกิกกุกกิกกัน ดังนั้นค่ะวันหนึ่งอูเรนอสก็ทำเหมือนปกติคือบังคับไกอานะคะกึ่งๆจะข่มขืนว่าอย่างนั้นเถอะโครนอสก็เลยโผล่ขึ้นมาจากข้างหลังค่ะ แล้วก็จัดการใช้เคียวอันนี้เนี่ยนะคะฟันอูรานอสเข้าไปข้างหลังค่ะ ปักเข้าไปตัดอูรานอสออกมาชั่วขาดเป็น 2 ท่อนเลยนะคะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ทุกสิ่งอย่างของร่างกายอูรานอสเนี่ยกระจัดกระจายเป็นสิ่งต่างๆ มากมายเลยค่ะ เลือดไหลไปทาง อวัยวะภายในไหลไปทาง เนื้อกระเด็นไปทางอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งด้วยพลังของผู้ให้กำเนิดนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแรก ๆ ในโลกนะทำอะไรไปก็เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆเต็มไปหมดนั่นแหละ ดังนั้นเลือดของอูรานอสเนี่ยตกไปที่นึงก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งเครื่องในตกไปที่นึงก็เป็นสิ่งมีชีวิตอีกประเภทหนึ่งก็เกิดสิ่งมีชีวิตต่างๆในโลกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ รวมถึงสิ่งหนึ่งด้วยที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะ ก็คือเทพีอโฟไดนั่นเองนะคะ เทพีแห่งความงาม หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อโรมันว่าวีนัสนั่นแหละค่ะ ถามว่าวีนัสเกิดจากส่วนไหน อันนี้แบบ มากๆเลยนะคะ คือวีนัสเนี่ยเกิดจากอวัยวะเพศของอูรานอสที่โดนโครนอสเนี่ยนะคะตัดแล้วก็โยนลงไปในทะเลค่ะตุบอวัยวะเพศของอูรานอสตกลงไปในทะเลทำให้ทะเลเดือดปุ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 ดเกิดฟองคลื่นต่างๆขึ้นมา แล้วก็มีเทพีอโฟไดเนี่ยก้าวขึ้นมาจากฟองคลื่นต่างๆนะคะ ซึ่งเทพีอโฟไดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเทพีที่งดงามที่สุดในบรรดาแถวเทพทั้งหลายที่เคยเกิดขึ้นมาค่ะ ดังนั้นเหตุการณ์การเกิดของเทพอโฟไดหรือว่าการเกิดของเทพวีนัสเนี่ยก็เลยกลายเป็น inspiration ให้ศิลปินหลายๆคนเนี่ยสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะ เราน่าจะเคยเห็นภาพที่เป็นแบบว่าอโฟไดหรือว่าวีนัสเนี่ยอยู่กลางหอย แล้วก็ผุดขึ้นมาจากในทะเล หรือว่าก้าวออกมาจากเกลียวคลื่นอะไรประมาณนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือต้นกำเนิดของเทพองค์แรกจาก 12 เทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งโอลิมปัสนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเราจะไปต่อกันที่เทพองค์อื่นๆนะว่าเกิดมาได้ยังไงค่ะ หลังจากที่โครนอสเนี่ยฆ่าอูรานอสไปเหล่าลูกๆของอูรานอสเนี่ยก็เป็นอิสระขึ้นมาค่ะ เหล่าไททันทั้ง 12 คนเนี่ยนะคะก็มีการจับคู่แต่งงานกันเองบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีลูกต่างๆ มากมาย กลายเป็นภูตแห่งทะเลภูตแห่งอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเรายังโฟกัสอยู่ที่โครนอสอยู่นะคะ เนื่องจากโครนอสเป็นคนฆ่าพ่อของตัวเองใช่ไหมคะโครนอสก็เลยกลายมาเป็นคนสำคัญนะคะ ขึ้นมาเป็นประมุขของครอบครัวนี้แทน ซึ่งโครนอสเนี่ยก็เลือกที่จะแต่งงานกับน้องสาวของตัวเองนะคะ เป็นหนึ่งในไททัน 12 คนนั่นแหละค่ะ ก็คือรีอาหรือว่าเรียนั่นเองนะคะ พอแต่งงานกันเสร็จเนี่ยโครนอสก็รู้ว่าเฮ้ยลูกๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตราย ขนาดฉันเนี่ยยังฆ่าพ่อได้เลย ลูกๆของฉันเนี่ยก็ฆ่าฉันได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ด้วยความขี้อิจฉาอะไรต่างๆ โครนอสก็เลยคิดว่าฉันปล่อยให้เมียของฉันเนี่ยมีลูกออกมาเป็นตัวเป็นตนไม่ได้เดี๋ยวมันจะมาฆ่าฉัน ดังนั้นค่ะ พอหลังจากที่โครนอสกับรีอาแต่งงานกันเนี่ยนะคะ แน่นอนว่ารีอาก็ต้องมีลูก แต่โครนอสเนี่ยนะคะ ฉลาดกว่าโอเรนอสนิดนึง คือถ้าเอาลูกไปซ่อนไว้ตรงนั้นตรงนี้ เดี๋ยวใครไปหาเจอมันก็ฟื้นกลับมาค่ะ ดังนั้นนะคะ พอรีอามีลูกคนแรกได้แก่เฮสเทียเนี่ยโครนอสก็เลยจัดการคว้าลูกหมับเข้าไปค่ะ แล้วก็กลืนเข้าไปในท้องเลยทันทีในคำเดียวนะคะ คือน่ากลัวมากกลืนคำเดียวหมดเลย จริง ๆ ตรงนี้แอบบอก ถ้าตอนนั้นเนี่ยนะโครนอสเกิดใช้เวลานิดนึงเคี้ยวนะไม่กลืนเลยเนี่ยชีวิตของโครนอสจะดีกว่านั้นเยอะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะโครนอสกลืนลูกคนแรกเข้าไปในท้องเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นค่ะรีอาก็มีลูกต่อมาอีกหลาย ๆ คนนะคะ ไล่ตั้งแต่ ดีมิเทอร์ เฮรา เฮดิส โพไซดอน อ่ะชื่อเริ่มคุ้นๆแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ โครนอสก็จัดการกลืนเข้าไปกลืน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 เข้าไปในคำเดียวหมดเลยค่ะ จนกระทั่งในที่สุดนะคะรีอารู้สึกว่าแบบฉันทนไม่ได้แล้วนอกจากมันจะบังคับข่มขู่ฉันอะไรต่างๆ ลูกฉันก็ยังไม่ทันได้อุ้มเลยมันก็กินเข้าไปหมดเลย ฉันอยากมีลูกเข้าใจไหม ดังนั้นค่ะรีอาก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ จะไปปรึกษาใครดีนะที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ ใครนะที่เคยมีประสบการณ์โดนผัวฆ่าลูกทิ้งแหมฟังขนาดนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าคำตอบไม่ยากเลยค่ะรีอาก็เลยไปปรึกษาไกอาแม่ของตัวเองเนี่ยแหละค่ะประมาณว่าแม่แม่เนี่ยมันทำเหมือนพ่อเลยมันกินลูกเข้าไปหมดเลยทำยังไงดีแม่ ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนปรึกษากันแล้วนะคะไกอาก็ให้คำแนะนำไปค่ะประมาณว่าเอาลูกไปซ่อนสิเอาลูกไปซ่อนอย่าปล่อยให้มันกิน ดังนั้นนะคะเมื่อครั้งต่อไปที่รีอาตั้งท้องค่ะก็คลอดลูกออกมาค่ะเป็นเด็กคนหนึ่งตั้งชื่อว่าซุสนะคะรีอาเนี่ยรีบเอาซุสไปซ่อนก่อนที่โครนอสจะมากินนะคะเสร็จแล้วก็รีบไปหาก้อนหินมาก้อนหนึ่งค่ะเอาชุดเด็กเนี่ยพัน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 ไว้แล้วพอโครนอสมาบอกว่าไหนคลอดลูกแล้วขอดูลูกหน่อยสิจ๊ะก็ยื่นก้อนหินเนี่ยให้โครนอสแทนค่ะซึ่งโครนอสเนี่ยที่ผ่านมากินลูกไปหลายคนและก็ชิวๆประมาณว่าฉันไม่ต้องมองหน้าลูกหรอกนี่มันอาหารชัดๆก็จัดการกลืนก้อนหินก้อนนั้นนะคะลงไปในท้องอย่างรวดเร็วกรึบโดยที่แทบไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าไอ้ที่กลืนลงไปเนี่ยคืออะไรค่ะเหตุการณ์หลังจากนั้นพอไม่ท้องแล้วใช่ไหมรีอาก็เป็นอิสระดังนั้นค่ะรีอาก็เลยรีบเอาซุสเนี่ยนะคะไปซ่อนตัวไว้ค่ะถามว่าไปซ่อนไว้ที่ไหนก็คือไปซ่อนไว้ที่เกาะเกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะครีตนะคะซึ่งเกาะนี้ปัจจุบันยังมีอยู่นะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังด้วยสามารถไปเที่ยวกันได้นะคะพอไปถึงเนี่ยก็เอาซุสให้กับชนเผ่านักรบไปชนเผ่าหนึ่งซึ่งไอชนเผ่าเนี่ยก็เอาไปให้สิ่งมีชีวิตอีกสิ่งหนึ่งชื่อว่านิมป์นะคะบอกว่าเอาไอเด็กซุสเนี่ยไปเลี้ยงหน่อยแล้วก็เลี้ยงมันให้ปลอดภัยจากพ่อของมันนะซึ่งถามว่าไอพวกนิมป์เนี่ยเอาซุสไปเลี้ยงไว้ที่ไหนก็เอาไปเลี้ยงไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งนะคะที่เกาะครีตซึ่งปัจจุบันยังสามารถไปเที่ยวได้อยู่นะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเขาถือว่าเป็นสถานที่ที่เลี้ยงดูซุสให้เติบโตนะคะแต่ถามว่านิมเลี้ยงซุสยังไงอะจะบอกว่าเลี้ยงปกติก็เลี้ยงไม่ได้เพราะว่าโครนอสในตอนนั้นนะคะในฐานะผู้เป็นใหญ่เป็นคนที่คุมทั้งสวรรค์แล้วก็โลกถ้าสมมติเอาซุสเลี้ยงไว้ในโลกเอาเดี๋ยวโครนอสก็เห็นเอาซุสเลี้ยงไว้บนสวรรค์เดี๋ยวโครนอสก็เห็นดังนั้นพวกนิมค่ะด้วยความที่กลัวมากๆๆๆว่าโครนอสจะมาเอาซุสไปก็เลยจัดการเอาซุสเนี่ยผูกเชือกแล้วก็ห้อยเอาไว้นะคะระหว่างโลกกับสวรรค์คือไม่อยู่ในทั้งโลกและสวรรค์ค่ะดังนั้นโครนอสก็เลยไม่รู้นะคะหลังจากนั้นก็เลี้ยงซุสมาเรื่อยๆค่ะด้วยนมของแพะนะคะให้นมแพะให้นมแพะไปเรื่อยๆและทุกครั้งที่ซุสร้องไห้เนี่ยพวกนี้ก็กลัวว่าโครนอสจะได้ยินก็จะลุกขึ้นมาร้องเล่นเต้นระบำอะไรต่างๆกันเฮฮาปาจิงโกะเลยค่ะเพื่อที่จะกลบเสียงเด็กร้องไห้นั่นเองพวกนี้ก็เลี้ยงซุสมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในที่สุดซุสก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะและแน่นอนว่าซุสเนี่ยมีความแค้นรู้สึกว่าแบบแน่แกฆ่าพี่น้องฉันแกจะฆ่าฉันด้วยแกทรมานแม่ฉันอีกฉันจะต้องแก้แค้นโครนอสให้ได้ก็ถือว่าเป็นลูกชายคนหนึ่งที่เกลียดพ่อตัวเองเนาะเป็นปมอีดิปุสซึ่งก็จะสืบต่อกันมาในตำนานกรีกต่างๆมากมายนะคะตัวละครกรีกมากมายเป็นปมอีดิปุสคือปมเกลียดพ่อว่าอย่างนั้นเถอะค่ะซุสนี่ก็อยากเอาคืนพ่อมากๆนะคะดังนั้นซุสก็เลยไปร่วมมือกับคนนึงค่ะนั่นก็คือทั้งย่าและยายของตัวเองได้แก่ไกอานั่นเองค่ะเป็นทั้งย่าทั้งยายเลยนะไปร่วมมือกับไกอานะคะไปปรึกษาว่าทำยังไงดีจนสุดท้ายค่ะวันหนึ่งก็ไปซุ่มโจมตีโครนอสนะคะขณะที่โครนอสเดินผ่านมาซุสก็โผล่ไปแห่เซอร์ไพรส์แล้วก็จัดการเตะท้องโครนอสเข้าไปค่ะปัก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 จนในที่สุดนะคะโครนอสก็จำเป็นจะต้องอ้วกออกมาค่ะอ้วกออกมาเป็นอะไรอ้วกออกมาเป็นลูกๆของตัวเองที่กลืนเข้าไปนี่แหละเริ่มจากอย่างแรกที่ออกมาก็คืออย่างสุดท้ายที่ลงไปใช่ไหมก็คือก้อนหินที่ตัวเองคิดว่าเป็นซุสนั่นแหละค่ะซึ่งซุสเนี่ยก็เอาก้อนหินก้อนนี้ไปตั้งไว้ใจกลางกรีกเลยนะคะแล้วคนกรีกโบราณเนี่ยเขาก็จะถือว่าก้อนหินก้อนนี้เป็นก้อนหินวิเศษอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์สถานของการที่ซุส มีชัยเหนือโครนอสประมาณนั้นนะคะและตรงบริเวณที่ตั้งก้อนหินเนี่ยก็กลายเป็นวิหารในที่สุดค่ะหลังจากนั้นนะคะโครนอสก็คายลูกออกมาทีละคนทีละคนทีละคนจนถึงคนสุดท้ายหรือว่าลูกคนโตที่ลงไปคนแรกนี่แหละค่ะซึ่งพอออกมาแล้วเนี่ยนะคะเหล่าพี่น้องของซุสเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาเป็นเด็กแบเบาะนะคะแต่ว่าออกมาเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ full power แล้วเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นเหล่าเทพเลยว่าอย่างนั้นเถอะทุกคนนะคะก็เลยร่วมมือกันนะคะไปต่อสู้กับเหล่าไททันค่ะแล้วก็ยึดอำนาจมาได้ที่สุดค่ะเหล่าพี่น้องของซุสนะคะก็เลยขึ้นไปบนยอดเขาเขาหนึ่งค่ะชื่อว่ายอดเขาโอลิมปัสค่ะแล้วก็ตั้งคณะกรรมการการปกครองเหนือยอดเขาโอลิมปัสขึ้นนับตั้งแต่วันนั้นนี่แหละค่ะทีนี้ปัญหาก็คือจะแบ่งอำนาจกันยังไงดีนะคะซึ่งบังเอิญมากๆเลยว่าเหล่าบรรดาพี่น้องของซุสเนี่ยมีทั้งหมด6คนใช่ไหมคะแบ่งออกเป็นผู้ชาย3ผู้หญิง3ค่ะดังนั้นผู้ชาย3คนนะคะได้แก่ซุสโพไซดอนแล้วก็เฮดิสเนี่ยก็เลยตกลงกันว่าเราจะแบ่งกันปกครองเป็น3ส่วนด้วยกันได้แก่ท้องฟ้าโลกใต้พิภพแล้วก็ทะเลนะคะซุสเนี่ยในฐานะคนที่เป็นผู้นำการยึดอำนาจนะก็เลยขึ้นมาปกครองท้องฟ้าแล้วก็ถือว่าเป็นหัวหน้าเทพโอลิมปัสด้วยนะคะส่วนโพไซดอนเนี่ยก็ได้ปกครองทะเลทั้งหมดไปและเฮดิสแม้ว่าจะไม่เต็มใจเท่าไหร่แต่ก็ต้องลงไปปกครอง underworld หรือว่าโลกใต้พิภพนั่นเองค่ะส่วนบรรดาลูกผู้หญิงทั้ง3คนเนี่ยนะคะคนแรกเฮสเตรียหรือว่าที่แปลว่า heart เนี่ยนะคะหัวใจเนี่ยก็กลายเป็นเทพแห่ง domestic หรือว่าเทพแห่งเรื่องราวในครัวเรือนอะไรต่างๆค่ะซึ่งสุดท้ายแล้วเฮสเตรียเนี่ยตัดสินใจว่าฉันไม่อยู่บนโอลิมปัสดีกว่าฉันขอไปอยู่กับเหล่ามนุษย์บนโลกดีกว่านะคะส่วนผู้หญิงอีกคนนึงก็คือดีมิเทอร์ค่ะซึ่งดีมิเทอร์นี่ถือเป็นเทพแห่งการเก็บเกี่ยวกสิกรรมอะไรต่างๆนะคะก็เป็นหนึ่งในเทพที่จะได้รับการบูชาค่อนข้างเยอะเนอะเพราะว่าพวกการเกษตรอะไรก็เป็นปกติอะได้รับการบูชาเยอะอยู่แล้วนะคะและคนสุดท้ายค่ะก็คือเฮรานั่นเองเฮรานี่ตัดสินใจแตกต่างจากพี่น้องของตัวเองนะคะเฮราตัดสินใจแต่งงานกับซุสค่ะเฮราก็เลยกลายเป็นเทพแห่งผู้หญิงแล้วก็การแต่งงานนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะเหล่าเทพอะไรต่างๆก็มีการแต่งงานกันไปแต่งงานกันมาจนกลายเป็นเหล่าเทพกรีกมากมายที่ทำให้เราได้มาศึกษาเรื่องราว mythology ในอนาคตนี่แหละค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องราวของเหล่าเทพวุ่นวายแล้วดราม่าไหมมีการฆ่าการหักหลังกันโอ้อะไรวุ่นวายเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่สนุกดีเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบเรื่องนี้อะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะอยากให้วิวเล่าเรื่องอะไรยังไงอีกคอมเมนต์มาด้านล่างเลยค่ะหรือว่าใครที่เชี่ยวชาญ mythology มากกว่าวิวนะคะอยากเพิ่มเติมให้อยากเสริมตรงนั้นเสริมตรงนี้วิวอ่านชื่อตรงนี้ผิดหรือเปล่าออกเสียงแบบนี้ดีกว่าก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เช่นกันค่ะถือว่าเป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆดองไว้ยังไม่ได้เล่าเลยนะคะจริงๆเทพกรีกโรมันนี่ก็มีที่มาร่วมกับพวกเทพของฮินดูเหมือนกันใช่ไหมอย่างซุสเนี่ยบางคนเขาก็เชื่อว่าเป็นเทพองค์เดียวกับพระอินทร์เป็นเทพองค์เดียวกับซออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าก็คือเป็นตระกูลภาษาของอินโดยุโรเปียนเป็นชาวอารยันเหมือนกันก่อนที่จะแยกไปอินเดียทางแยกมาทางยุโรปทางอะไรอย่างนี้นะถ้ามีโอกาสในอนาคตแต่น่าจะนานนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าต้องค้นข้อมูลเยอะมากเดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าซอพระอินทร์แล้วก็ซุสเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงเป็นเทพองค์เดียวกันจริงหรือเปล่านะคะก่อนไปเชื่อเลยทุกคนจะต้องคอมเมนต์ถึงทรงผมข้าพเจ้าเยอะกว่าเนื้อหาแน่เลยอะใช่ไหมเป็นไงหน้ากลมป๊อกเลยเธอนะจ๊ะเอาเป็นว่าช่างมันค่ะทุกคนไปเถอะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ